คงไม่ได้นอนนะผมทุกคนก็เมื่อวานเล่นจนถึงเช้าเลยงั้นต่อจากเมื่อวานเลยแล้วกันนะผมซึ่งเมื่อวานน่ะไอ้เจ้าทีเล็กมันปลุกแต่เช้าเลยนะผมแล้วเราต้องมาเล่นถึงเช้าอีกนะผมเรียกว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะ <laughs> แต่ของเราเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆไงจะเล่นข้ามวันไม่ได้ครับผมนั้นวันนี้ต่อกันเลยครับผมไม่ต้องนอนกันแล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะขออนุญาตนะผมไปถ้ำสกายลอดอีกรอบนะผมต่อจากเมื่อวานเพราะเมื่อวานเราล่าชุดเกราะเหล็กไม่ครบไงวันนี้ขอไปล่าให้ครบแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะตัดให้แล้วกันนะผมเพราะเดี๋ยวลงซ้ำเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะ ถือว่าใช้เวลาลงไม่นานนะ เพราะว่าเมื่อวานก็ใครยังไม่ได้ดูนะผมถ้ำสกายลอดลงง่ายมากครับผมเลเวลใหม่ๆก็ลงได้และพี่ดอนจะเอา หนูจะมานั่งขวางทำไมล่ะลูก <laughs> ขออย่าได้ซ้ำแบบเมื่อวานก็พอครับผมคือเมื่อวานอะเราล่าได้แล้วก็จะเป็นถุงมือใช่ไหม ใช่ป่ะว่าถุงมือกะกางเกงนะผมซึ่งวันนี้อย่าซ้ำก็พอ รีบลงรีบไปครับผมจริงๆอยากล่าทั้งวันแหละแต่วันๆก็จะไม่มีอะไรทำแล้วนะถ้างั้นนะ <laughs> เฟืบได้ไร ซ้ำวะทำไมมันซ้ำวะ เฮ้ยแต่พลังป้องกันเยอะกว่านะเนี่ยโอ้ได้ครับผม โอเค ขออย่าซ้ำ ถุงมือก็ซ้ำแล้วนะ ขาดอะไรวะรองเท้าใช่ไหมรองเท้ากับหมวกครับผมเพราะชุดเกราะมีแต่เริ่มละ รองเท้ากับหมวกรองเท้ากับหมวก โอเคครับผมโอ้โหได้รองเท้าครับผม เอ้ยเราดูพลังป้องกัน โอ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ครับผมใช้ได้ถือว่า ไม่หนักมากแต่ก็สำหรับโหมดนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมใช้เท่านี้พอ ต้องล่าเพิ่มครับผมขาดหมวก ได้หมวกนะขอให้ได้หมวกนะ อย่าให้ลงซ้ำเลย ฟืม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  นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย <laughs> เราต้องแบ่งเวลาไปเอ้ย ได้หมวกครับผม โอ้ได้หมวกกับชุดเกราะพร้อมเลยว่าชุดเกราะพี่ได้จากโฆษณาเมื่อก่อนนะครับผมแต่ไม่มีตัวครับนี่ได้ครบเลยครับผมโอ้โหได้หมวก พลังป้องกันไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับผมได้ครบเซตแล้วนะฮะตอนนี้ ว้าวโอเคครับผมก็ถือว่าวันนี้จบ quest ไปครับผมเพราะว่าพี่รีบมาแบบเก็บล่าเกาะให้มันครบเนาะ นี่ครับผมใครผู้เล่นใหม่อยากได้เกาะเหล็กก็มาลงถ้ำสกายลอดกันได้นะผมอย่าลืมนะ งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับผม ให้มันจบๆเลยวันเนี้ย ก็จุดหมายที่จะไปต่อนะผมที่คิดไว้ก็คือถ้ำเยติเลยนะผมว้าวต่อจากสกายลอดบุกเข้าเยติครับผมทุกคน ก็อย่างที่บอกนะผมชีวิตรอดไปวันๆมันทำเกินวันไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่มาแล้วพี่ต้องเอาให้คุ้มครับผม แต่ไม่แนะนำนะผมผู้เล่นใหม่เนาะอันนี้เป็น ARK มือถือนะผมเผื่อใครยังไม่เคยดูแล้วเป็นผู้แบบว่าติดตามใหม่นะผมมันคือ ARK มือถือนะผมเป็นเกม ARK ในมือถือของเรานั่นเองก็มีทั้งระบบ Android และ iOS นะผมลองไปโหลดกันมาเล่นได้เนาะส่วนตัวคลิปเก่าๆพี่ก็ทำวิธีหมดแล้วครับผมไม่ว่าฟักไข่ลงถ้ำอะไรหรือว่าบุกดันจง dungeon ทำไว้หมดแล้วลองย้อนดูได้ ใครไอ้ช้างหรือทีเล็กเมื่อกี้อะ ทีเล็กใช่ไหมได้ดิ เล่นพี่เหรอทีเล็กเล่นพี่เหรอฮะ ไอ้ช้างด้วยแหละจริงๆแล้วอะแต่เอาทีเล็กเนี่ยแหละ ฮะไม่หันมากัดพี่เหรอได้พี่ดอนไม่ต้องเดี๋ยวพ่อเอง พ่อจัดให้ เป็นไง ไม่ได้ใจลูกซองเลยช่วงนี้เรียบร้อยครับผม อย่าห้ากับพี่ทีเล็กเอ้ยจะได้เอาไฮด้วยครับผมเก็บไว้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จริงๆนี่เราถึงถ้ำเยติแล้วนะผมมันอยู่ตรงนี้เองนี่ครับผมทุกคน เจอแล้วครับผมวู้ฮู้ถ้ำเยตินะผมว้าวอยู่จุดนี้เลยนะในแผนที่ครับผมก็ตรงข้ามกับถ้ำสกายลอดเนาะเมื่อวานได้ลงไปแล้วครับผมถ้ำสกายลอดมาเอาให้คุ้มมิ เดี๋ยววันนี้พี่จะลงแบบ speedrun แล้วกันนะผมซึ่งเลเวลถ้าพี่เนี่ยบวกไม่ได้แน่นอนครับผมและชุดเกราะก็ ไม่มีครับผมก็ถึงนี่ไงก็ถึงมาล่านี่ไง มาเอาชุดเกราะที่ถ้ำสกายลอดแล้วใช่ไหมต่อไปก็เดี๋ยวเอาของในถ้ำเยติด้วยครับผมเอา artifact มาแลกเนาะ ก็ต้องเทของก็แหละต้อง transfer ทั้งหมดนะผม จริงๆแล้วมันก็ต้องให้ตัวเบาที่สุดนะถ้าจะ speedrun เนาะ เอาเนื้อเข้าไปด้วยนะทุกคนแนะนำก่อนเผื่อหิวนะผมพี่จำได้ครับคลายครับข่าวว่ามันต้องหิวใช่ไหมเพราะแบบอากาศมันเย็นแล้วมันกัดให้แบบค่าหิวลดเร็วนะผมต้องเอาไปเผื่อ นอกนั้นก็ไม่จำเป็นครับผมแล้วเกาะพี่ โอ้โห โอ้โหเกาะ เนี่ยจะบอกให้ว่าถ้าเลเวลเท่าพี่เนี่ยหรือว่าไม่มีชุดเกาะมาไม่ได้ครับผม คือโดนเยติตบตายบอกแค่นี้แหละ ในถ้ำนี้นะผมต้องแนะนำผู้เล่นใหม่ไว้ก่อนมันเป็นถ้ำที่ คือถ้าเกิดเราเล่นโหมดไหนมันก็จะเป็นแบบว่าพวกเลเวลเกินกว่าโหมดที่มันจำกัดไว้นะผมไม่ว่า easy medium hard หรือว่า brutal นะผมไอในถ้ำเนี้ยมันจะแบบเลเวลสูงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นที่ชำนาญแล้วอาจจะว่าไม่ยากนะผมแต่ว่าอันนี้บอกผู้เล่นใหม่ไว้นะครับผมเพราะว่าซีรีส์นี้เราจะเล่นไปพร้อมๆกันครับผม ก่อนอื่นทุกคนดูเลยนะผมเห็นมุมขวาไหมมันบอกว่าเลเวลพี่เนี่ยมันอันตรายนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเรามา speedrun นะไม่เกี่ยวกับเลเวลครับผม แต่ต้อง speed พอตัวหน่อยนะ มาระวังหมาป่านะผมเลเวลจะเยอะหน่อยแล้วก็เยติจะดุเลยครับผมอย่าให้มันทุบแค่นั้นแหละ พร้อมไปครับผม วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไปอะไรให้ถึงที่สุด <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรครับผมผ่านนะถ้าตรงไหนเบรกได้เบรก เอ้ย เดี๋ยวเก็บของก่อน อันนี้เป็น artifact น้อยครับผมจับปั๊บป้ามโอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่ง แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะพี่ตายวิ่งอยู่แล้วขอโทษด้วยอย่าห้าวกับพี่อย่าห้าวกับพี่เป็นไงล่ะล็อกไป โอ้โหเต็ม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 เว็บ นี่ไงมาดีมาดีมาดีตามมาดีตามมาเป็นขบวนมาเลย ถ้าตรงไหนแบบเบรกเบรกแบบปั๊ม stamina ได้เบรกครับผมแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเบรกอะ เบิ่มก็ให้มา ก็ลงน้ำเนี่ยเลือดจะลดรัวๆด้วยนะน้ำที่นี่มันเย็นนะผม มาดิมาดิ โหปลาโคตรเยอะเลยว่ะไอปลาพวกนี้ไม่กัดนะผมปลา angler ถ้าในทะเลมันกัดแล้วแต่ในนี้ไม่กัดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาเต็มเดตีก็มามาหมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลยซิกแซกไปซิกแซกไปตรงนี้จะมีช่วงกระโดดหนึ่งที่นะผมใช้แบบ pickaxe เจาะก็ได้กระโดดก็ได้นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงไปอย่างเดียวครับผม โอ้ยหวังว่ามันจะไม่ตาม stamina หมดครับผม ตรงไหนพักได้พักนะผมถ้ามันมาเดี๋ยวพี่ค่อยบวก จริงๆแล้วที่แนะนำให้พักเพราะว่าเดี๋ยวไปฉุกเฉินแล้วมันจะพักไม่ได้ไง แล้วก็ค่าอาหารลดเห็นไหมถึงบอกว่าให้เตรียมเนื้อมาครับผมไม่ได้เลยฮะโอเคพร้อมครับผมไปต่อฮะ stamina มาแล้วโอ้ยโอ้โหมาดักหน้าให้มันหอนไปให้มันหอนไปบางตัวก็หอนบางตัวไม่หอนก็แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ <laughs> วิ่งตูฟาดครับผมขอโทษด้วยขอโทษด้วยพี่สาย speed มาเถอะมาเถอะตัวไหนก็มาเถอะ ไปต่อยาวๆครับผมโอ้โหพยายามให้เลือดลดน้อยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดลดเยอะเลยเดี๋ยวจะตายได้นะ โอเคโหยไอ้ทำไมมันเงียบๆแล้ววะ โอเคเจอเสาเขียวๆนี่คือใกล้จะถึงแล้วนะผม มันก็เหมือนถ้ำสกายลอดแต่ถ้ำสกายลอดมันโคตรสั้นครับผมอันนี้ก็ยาวยาวเลยแหละยาวกับ เอ้ยตรงนี้เป็นที่กระโดดอีกนี่หว่าลืมเลย จริงๆแล้วอ่ะใช้ไอ้ pickaxe ขุดก็ได้แต่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าผมเวลา speedrun เบื่อไม่ได้เตรียมอะไรมา มันมีที่กระโดดอยู่นะ <laughs> ขึ้นยังไงวะเดี๋ยวกินอาหารก่อนละกันครับผมพี่รู้แล้ว คือเราต้องวิ่งวิ่งไปแล้วก็กระโดดนะผมปึ๊บนี่เรียบร้อยครับผมเห็นไหมเผื่อใครลืมเอา pickaxe เอาขวานมาไง ถ้าจำไม่ผิดเมื่อนานมาแล้วที่พี่เล่นใหม่ๆพี่เอาไอ้นั่นมายิงด้วยนะปืนสลิงเลยนะทำไปเล่นไปครับผมยิงสลิงแบบฟิวโอ้โห ทำยังกับปีนเป็นใยแมงมุมฮะที่ไหนได้มันกระโดดได้ครับผม โอเคโอเคถึงแล้วครับผมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม artifact เรียบร้อยครับผมได้แล้วฮะ artifact ครับผม ถึงแล้วครับผม ว้าวอันนี้เป็น Artifact the Strong ไหมใช่แหละ เดี๋ยวเรากินอาหารรอบท้ายเลยครับผมเสร็จแล้วก็วิ่ง of the Strong ครับผมมา จะช้าอยู่ใหญ่ครับผมรีบไปฮะเดี๋ยวจะตายเอาครับผมได้ artifact เราก็ต้องรีบออกอีกนะผมเพราะว่าเดี๋ยวระหว่างทางเผื่อเจอกับพวกสัตว์ที่มันเกิดมาอีกนะผม เอ้ย แล้วอยู่ในน้ำเลือดมันลดไอ้ปามี่มันก็วิ่งดีๆไม่ได้เนาะ เมื่อกี้ก็มัวแต่โอ้โหมัวแต่บ่นไม่ดูทาง <laughs> เอ้ยมันได้อย่างนี้โอ้โหเอาแล้วฮะหมาเราต้อง หมามันหอนแล้วต้องรีบไปอะผมมันเกิดกันแล้วเห็นไหม รอบออกเดี๋ยวมันก็เกิดโอ้โหค้างคาวดักหน้าแล้วไงแล้วไง step เดิมครับผมวิ่งเข้าไปสู้ฟัดตรงนี้กระโดดได้เลยเป้ารี อย่าติดโอเค โอเคมันมีตัวไล่หลังอยู่ พักได้พักหน้าผมแล้วก็ไปต่อครับผม พักนานไม่ได้ด้วย แต่อย่าให้ stamina หมดเลยนะเดี๋ยวบางทีฉุกเฉินนะผมต้องไปยืนให้มันตีนี่ตา เดี๋ยวให้เวลามันหอนไปให้เวลามันหอนไปครับผมมันหอนก็แล้วแต่มันนะ <laughs> ดีเลยที่มันหอนนะผมมันจะได้ไม่รีบไล่เราแล้วไงล็อกไป ล็อกให้หมดล็อกให้หมดครับผม <laughs> โอ้โหเป็นไงอะเป็นไงอะโอ้โหฝีเท้าฝีเท้าในปามี่ ตรงไหนวะช่วงไหนช่วงนี้ช่วงนี้ปะที่ใกล้กระโดด ตรงเอ้ยตรงนี้ อย่าง ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ยังไม่ใกล้เนาะใช่ไหม ไอตอนเข้ามาไงไอ รอบแรกนะผมที่มันใกล้น้ำอ่ะ มันจะมีจุดกระโดดอยู่ครับผม นี่ตรงนี้แหละปั๊บเข้าให้เป็นไงล่ะไม่ต้องเฉาะอะไรแล้วก็ลัดทางครับผม <laughs> เราไม่ต้องไปแบบอ้อมนู่นไง นี่เราไปต่อได้ครับผม อ๋อของเต่าครับผมโอเคโอเคมันไม่ใช่เวลาหรอกแต่ว่าก็ไหนๆก็มาแล้วครับผม วันนี้เราเอาแค่นี้ครับผมรอบเดียวพอนะแล้วเราจะได้ไปหาทำอย่างอื่นต่อครับผม เดี๋ยวฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรไว้เพิ่มด้วยเนาะ กลับบ้านบ้างไงใจคนนี้ไม่ได้กลับเลยครับผมบนเขาเนี่ยที่พงที่พักเนี่ยไม่ได้กลับเลย <laughs> โอ้ยหิวอีกเนี่ยขนาดเอาเนื้อมาเยอะแล้วนะยังไม่พออีกอะ ไอ้มันได้สองรอบเลยเหรอโอ้โหได้เสื้อเก็บไปเถอะ โอ้มันได้สองรอบเลยครับผม artifact เล็กนะฮะ ให้มันเงียบๆว่ะโอเคว่ะรอดเฉยว่ะ โอ้โหนี่ทางออกแล้วนะผมทุกคน เนื้อก็หมดนะฮะเลือดก็ใกล้ตาย เจอทางออกแล้วครับผมทุกคนโอเคก็จบไปนะผมกับถ้ำเยติวู้ฮู้เย้ โอ้โห ว่ะ จบครับผมถ้ำเยตินะฮะ <laughs> จบแบบจะตายด้วยครับผมรอบเดียวพี่ดอนขอเนื้อหน่อย โอ้โหจะตายเอานะผมรอบเดียวผ่านอะ แต่แบบพี่ก็ทำได้แค่ speedrun นะผมคือพี่ไม่มีเกราะที่หนาพอถ้าให้ไปยืนสู้ก็สู้ไม่ไหวหรอกครับผมถ้ำเยตินะฮะโอเคครับผมไหนๆก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปแลกของแล้วก็กลับที่พักกันครับผมทุกคน จะได้อะไรเนาะจะได้อะไรหวาจะได้อะไรหวา โอ้รอบนั้นนะผมที่ลงสกายหลอดได้ไอ้ยาคูณ10มา2เลยด้วยโอ้โคตรโชคดีครับผมวันนี้ก็ขอแจมๆแล้วกัน of the Strong ลุ้นครับผมลุ้นนะอันนี้จะเป็นพวกปืนมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับผมโอ้โห เฮ้ยถือว่าพี่ได้ของดีเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โหได้กี่กีก้าผมได้ปืน shotgun แบบเหล็กนะผมต้องดูว่าสีอะไรนะ ได้ที่กี่ดีเล็กโอ้โหได้แว่นตาแล้วก็ได้ปืนปอกแป๊ก เฮ้ยโคตรดีครับผม ถือว่าครบเซตเลยฮะทุกคนแล้วก็เลเวลโอ้โห level up อีกแล้วครับผมเอ้ย เฮ้ย โหลงถ้ำดีได้6เลเวลอ่ะทุกคน มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะฮะเนี่ย ที่ลงตะกายหลอดก็ได้6แล้วก็มาลงเยติก็ได้6นะครับผม ดี โอเคก็เหมือนมันเป็น quest ไปด้วยนะผมในตัวเนาะ โหได้สีฟ้าว่ะแว่นตาสีฟ้าว่ะ โหนะบูปิ้นอื่นๆก็ต้องสีฟ้าครับผม เราได้ ไม่เป็นไรสีเหลืองครับผมที่ขี่กีก้าแต่ก็ได้อยู่พลังป้องกันได้อยู่ครับผม สีเหลืองฮะ แล้วโอ้ปืนสีฟ้าผม ว้าว ของเรามันเป็นแบบธรรมดาเราสร้างขึ้นมาเนาะ อันนี้ได้ปืนสีฟ้าดีเลยว่ะจะได้บุก dungeon ได้ โอเคถือว่าดีครับผมแล้วก็อีกอันเนี่ยเป็นที่โอ้โหได้ขี่ทีเล็กสีฟ้านะผมแต่ใช้ของเยอะไง ก็พวกไฮอะไรเนี่ยเดี๋ยวมีพวกกีก้าอะไรก็จะฟาร์มได้เยอะแล้วนะผมไม่เป็นห่วงครับผมตรงส่วนนี้ แล้วก็อีกอันเป็นปืนป๊อกแป๊กนะผมสีฟ้าเหมือนกันแล้วก็ค่า damage ถือว่าโอเคครับผมถือว่าโอเคเลยทั้งคู่ โอ้โหวันนี้ก็โชคดีครับผมลงถ้ำเยติแล้วได้แบบนี้ก็ สมหวังแล้วทุกคน โอเคงั้นก็กลับที่พักเราได้ครับผมเดี๋ยวเราต้องไปทำชุดเกราะเหล็กด้วยเนาะแล้วก็ต้องไปฟาร์มเหล็กไว้นะฮะผมโอ้โห คุ้มว่ะวันนี้ วันนี้ก็ชัวร์อยู่แล้วนะผมได้นอนที่พักนะผมถึงแล้วเมื่อวานเล่นข้ามวันข้ามคืนกันเลยครับผมวันนี้ก็อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวเปิดโต๊ะก่อนบ้านมืดแล้วทีเล็กนี่รอมองแล้วทำไมพ่อไปไหนมา <laughs> โอ้ลงทั้งน้ำสกายหลอดเสร็จปุ๊บมาต่อเยติครับผมก็ดีเดี๋ยวเราจะได้แบบ ฟาร์มเหล็กมาทำชุดเกราะนะผมเพื่อที่ว่าเราจะได้ลงถ้ำอื่นๆได้ต่อนะผม โอเคคาโน่ลูกพ่อ คิดถึงจังเลยทีเล็ก แล้วก็แองกิโล แล้วใครไอ้เจ้ากบหายไปไหนน่ะ เหมือนกบหายปะวะทุกคนใช่ไหม ทำไมอยู่ไม่ครบอ่ะ กบไปไหนวะ <laughs> ไอ้กบหายเฉย เดี๋ยวเรียกมาก็ได้พี่ไม่ได้เอาของอะไรใส่ไว้ในกบเนาะ จะมีก็แต่ไอ้เปลือกแมลงได้ใส่ไว้ปะวะช่างมันนะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ จริงๆไอ้เนื้อพวกเนี้ยเราสามารถทำโลได้นะ เพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไกลๆใช่ไหมเวลาเราเอาชีวิตรอดไปวันๆเนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่งจดจ่อรอกับมันไงใช่ไหมอันไหนที่ทำรอได้ก็รอไปครับผมและพอถึงเวลาเรากลับมาเราก็จะมีของใช้นะผมที่มันแบบ พอสมควรเลยนะ ก็ถือว่าดีครับผมเราทำรอไว้ เนี่ยเราก็มีเนื้อกินเยอะแยะนะครับผมโอ้โห คือต่อไปลงถ้ำหรือว่าลง dungeon เราก็สบายแล้วครับผมเดี๋ยวมันก็ต้องลง dungeon อีกใช่ไหมสักวันหนึ่ง คือมันไม่ได้อันนี้พี่ไม่ได้จะรีวิว dungeon นะแต่หมายถึงว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเราจะลงไว้เป็นแบบว่ามันเล่นไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะผมมันต้องลงอยู่แล้ว ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหล็กแต่ก็พอใช้ได้แล้วถือว่าเหล็กพอใช้ได้จริงๆแล้วเราต้องคราฟชุดเกราะให้มันแบบ ครบไงเราก็ต้องใช้เหล็กจำนวนเยอะเนาะเฮ้ย โอ้อย่าเพิ่งเด้งนะเด้งเดี๋ยวอาจไม่ติดอีก เสียเวลานะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็เกาะเนี่ยมันต้องใช้เหล็กเยอะหน่อยเนาะแต่เราก็ต้องทำให้มันได้ครับผมเพื่อที่เราจะแบบเอ้ยร่างกายที่มันจะแบบแข็งแกร่งขึ้นนะผมและลงเยตินี่บวกได้สบายครับผม โอเค ตอนนี้เจ้ากบมาครับผม มานี่ลงมานี่ลูก เจ้ากบ เราไม่ได้อยู่อะไรตรงนี้ <laughs> พอเรียกมาแล้วไม่อยู่อะไรตรงหน้าตู้เหรอ โอ้โห โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ลูกก็ครบแล้ว นึกว่าหายไปไหนเถอะเจ้ากบเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้องไปฟาร์มต่อด้วยนะผมเพราะว่า พวกชุดเกราะเราไม่มีเลยตอนนี้พี่ไม่มีเลยเนี่ยกางเกงก็ไม่ได้ใส่เห็นไหม มันต้องแบบฟาร์มเหล็กเพิ่มด้วยครับผมเนี่ยวันทั้งวันก็ทำแต่แบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่สมควรทำนะผมใช่ไหมพอเราเล่นปุ๊บเราก็ต้องฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยผมในโหมดออนไลน์หรือโหมดอะไรเหมือนกันมันก็ต้องฟาร์มครับผม นี่แหละเอาแองกิโลเนี่ยแหละฟาร์มได้คุ้มดีครับผมเดี๋ยวว่าจะไปจับดาวดีคูลัสด้วยไหมเอามาฟาร์มหิน แต่จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นใช้หินเท่าไหร่นะ สิ่งที่จำเป็นก็คือ obsidian นะผมแล้วก็เหล็ก obsidian ไปทำโพลิเมอร์นะผมเคยบอกแล้วเนาะก็ถือว่าเราก็เก็บไปเยอะๆครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ <laughs> เดินไม่เคยได้เลยพี่แองกิโลเนี่ยหนักตัวตลอด เราฟาร์มมาเยอะด้วยครับผมก็ใช้เวลาใช้วิธีแบบเดินก็ได้นะคือให้แบบว่าเรากด follow นะครับผมแล้วไอ้แบบพี่แองกิโลเดินตามนะผมมันก็จะแบบประหยัดแรงเราไปด้วยนะผมเพราะว่าตัวเรามันก็จะหนักเนาะตัวพี่แองกิโลก็จะหนักครับผม โอเคตอนนี้ก็ถือว่ามืดแล้วเนาะวันนี้มืดมากแล้วผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟาร์มต่อแล้วกันครับผมทุกคนก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมวันนี้ได้นอนที่พักแล้วฮะ